สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆที่น่ารักของพี่บุ้งกี่ทุกคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินลันทีวีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะยังอยู่กับคลิปรีวิวสิ่งก่อสร้าง ผลงานจากน้องๆทางบ้านนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมผลงานของเพื่อนๆ ขอฝากข้อความถึงน้องอิฟและน้องไอดินค่ะ เจ้าของคอมเมนต์2คอมเมนต์นี้นะคะว่าทั้ง2 ID ที่น้อง2คนให้มาพี่บุ้งกี่ทำการรีวิวแล้วนะคะ อยู่ที่ EP ที่ 53 ค่ะ แล้วก็ฝากข้อความถึงน้องอีก 4 คนค่ะ จะมีน้องคาราเมล น้องไมค์น้องความดี และก็น้องแอมมี่นะคะ ID ที่น้องๆให้มา ID ผิดค่ะ ไม่สามารถเข้าได้นะคะ ยังไงก็ทบทวน ID แล้วส่งมาให้พี่บุ้งกี่ใหม่นะคะ และสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากจะให้พี่บุ้งกี่รีวิวสิ่งก่อสร้างให้ ผลงานชิ้นนั้นต้องเป็นผลงานที่น้องๆสร้างขึ้นมาเองนะคะ เสร็จแล้วก็คอมเมนต์ชื่อเล่นแล้วก็ ID ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมผลงานชิ้นแรก ก็อย่าลืมนะคะ น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามทางช่องพี่บุ้งกี่อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ และก็ของรางวัลน่ารักๆจากทางช่องนั่นเองค่ะ เกือบลืมเลยค่ะ พี่บุ้งกี่ขอฝากช่องใหม่ของพี่บุ้งกี่ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันนะ เพราะว่าละครสั้นเรื่องที่2อาจจะมีคำถามอยู่ในละครสั้น และก็ใครตอบคำถามถูกอาจจะได้รับรางวัลจากทางช่องนะ ใครไปไม่ถูกก็จิ้มที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะคะ พี่บุ้งกี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผลงานชิ้นแรกของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องฟ้าใสค่ะ น้องฟ้าใสนี่เป็นขาประจำช่องนะคะ แล้วก็ฝีมือนี่ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเลย นี่ก็จะเป็นภายในบ้านนะคะ สวยไหมคะทุกคน พี่บุ้งกี่ชอบบ้านหลังนี้มากเลยนะ เล็กๆน่ารักน่ารัก และนี่ก็เป็นตู้เย็นอีกเช่นเคยค่ะ มุมโปรดของพี่บุ้งกี่นั่นเองของก็เต็มตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ รู้ใจพี่บุ้งกี่จริงๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่ยังสร้างไม่เก่งสร้างไม่เป็นพี่บุ้งกี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ดูตัวอย่างน้องฟ้าใสไว้นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เก่งขึ้นเรื่อยๆเลย ห้องน้ำก็สวย ส่วนทางนี้ค่ะก็เป็นห้องนอน ห้องนอนก็สวยเหมือนกันค่ะ มองเห็นวิวทิวทัศน์ข้างนอกด้วย และนี่ก็เป็น ID ผลงานของน้องฟ้าใสนะคะ น้องฟ้าใสจ๋าพี่บุ้งกี่รอผลงานชิ้นต่อไปอยู่นะคะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นที่2ของวันนี้ค่ะ เป็นผลงานของน้องนิ่ม น้องนิ่มนี่รู้สึกว่าจะติดทุก EP เลยนะ ใช่ไหม น้องนิ่มทำบ้านได้ไวมากแล้วก็สวยมากๆด้วยปะเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ รู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้ของน้องนิ่มนี่จะตกแต่งรีโนเวทบ้านของโฮมเกิลทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ยังตกแต่งสวนด้วย โซนหลังบ้านนี้รู้สึกว่าจะแอบมีหมูกระทะปาร์ตี้หมูกระทะเล็กๆ และยังมีมินิคอนเสิร์ตด้วยนะเนี่ย รอบนี้เตาย่างเนื้อของน้องนิ่มมีเนื้อด้วยนะคะทุกคนนี่เป็นไงความคิดสร้างสรรค์กันไหมคะ เหมือนจริงมากเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะว่าน้องนิ่มจะตกแต่งออกมาได้สวยแค่ไหน นี่ก็จะเป็นห้องแรกของโฮมเกิลนะคะ ตกแต่งเตียงปูพรมใหม่แล้วก็เพิ่มลิ้นชักนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นการปูกระเบื้องห้องน้ำกับห้องอาบน้ำใหม่นะคะ มีการตกแต่งโถงทางเดินด้วยนะคะ เป็นที่นั่งดูทีวีแล้วก็โซนเลี้ยงแมวนั่นเองค่ะ ส่วนห้องครัวก็ไม่น้อยหน้านะคะ นี่เลยตกแต่งห้องครัวสีสันสดใสแล้วก็ปูพรม ส่วนทางนี้ก็เป็นมุมเลี้ยงเด็กด้วยนะ พี่บุ้งกีเกือบลืมเข้าห้องนี้ไปแล้วนะเนี่ย นี่เลยโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็จัดเตียงนอนใหม่มีผ้าห่มด้วยค่ะไปค่ะไปห้องใต้หลังคาต่อกัน และนี่ก็จะเป็นโซนห้องใต้หลังคาของน้องนิ่มนะคะ ห้องใต้หลังคาของน้องนิ่มเนี่ยก็มีของครบเลยนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนเอยโต๊ะเครื่องแป้งเอยโต๊ะคอมเอยแล้วก็มุมดูทีวี ส่วนห้องทางนี้ ห้องครัวนั่นเองค่ะ โอ้โห ไม่ต้องไปไหนเป็นเดือนเลยก็ได้มั้งเนี่ยถ้าของจะเยอะขนาดนี้น้องนิ่ม <laughs> จะเอาใจเก่งไปไหนเนี่ย ส่วนทางนี้ก็เป็นมุมห้องน้ำเห็นไหมคะทุกคนว่าถ้าเกิดว่าขึ้นมาห้องใต้หลังคาของน้องนิ่มเนี่ยไม่ต้องไปไหนต่อเลยนะ น้องๆคนไหนสนใจจะมาอยู่ที่ห้องใต้หลังคาของน้องนิ่ม ID ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณบ้านน่ารักน่ารักนะคะ น้องนิ่มตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ มาต่อกันที่ผลงานชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นผลงานของน้องแพรวค่ะ ยังอยู่กันที่บ้านของโฮมเกิลอยู่นะคะ ตรงนี้อ่างอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นสระบอลสระน้ำมีบอล ส่วนทางนี้ก็เป็นห้องครัวค่ะ นี่พี่บุ้งกีอิ่มทั้ง3หลังเลยนะคะ วันนี้น่ารักกันมากๆเลย ทางนี้ก็น่าจะเป็นห้องน้ำค่ะ กว้างมากเลยนะ น้องแพรวนี่ได้ตกแต่งทางโซนหลังบ้านของโฮมเกิลนะคะ ห้องทางนี้ก็ห้องนอนค่ะ อุ้ยห้องนอนสวยมากๆเลยนะ แต่พี่บุ้งกีขอแนะนำอยู่อย่างหนึ่งนะ นี่เลย ตรงกระเบื้องที่ใช้ปูน่ะ น้องแพรวลองปูพรมในห้องนอนกับห้องครัวเมื่อกี้ดูนะคะ มันจะสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ ให้มันคนละสีกับกระเบื้องด้านนอกนะคะ เอาละค่ะทุกคนก่อนจากกันก็อย่าลืมติดตามช่องพี่บุ้งกี่ไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่พี่บุ้งกี่ด้วยนะ พี่บุ้งกี่จะจัดกิจกรรมเร็วๆนี้นะ ใครช้าระวังจะอดพลาดของรางวัลน่ารักน่ารักจากทางช่องพี่บุ้งกี่นะคะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย